นะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะพากันมาต้มตีนไก่กันนะครับ วันนี้คนที่ต้มนะครับ วันนี้พี่พรนะครับ เชฟพี่พรนะครับ วันนี้ คนเดิมนะครับ เราจะคั่วโป๊ยกั๊กกับอบเชยนะครับ ให้มีกลิ่นหอม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เทใส่หม้อลงไปนะ นี่ ใส่กระเทียมพริกไทยนะครับ อันนี้สูตรของเชฟพี่พรนะครับ
ไปในหม้อ
นะครับ หลังจากใส่ก้านผักชีหรือรากผักชีนะครับ ถ้ามีบ้านเราให้ใช้รากผักชีได้นะครับ พอดีเมืองนอกเราที่อยู่นะ เราไม่มีรากผักชีนะครับ เราก็เลยใช้ก้านผักชีแทนนะครับ ส่วนตัวนี้ของเชฟพี่พรของเขา สูตรของเขานะครับ เขาจะผัดกระเทียมพริกไทยนะครับ ให้หอมนะครับ คือสามเกลอนั่นเองนะครับ ผัดให้หอมนะ
ใส่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยนะครับ ประมาณครึ่งกระบวยนะครับ เกือบกระบวยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้มตีนไก่ประมาณสัก 4 หรือ 5 กิโลนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วฝาเขียวนะครับ ซีซันนิ่งซอสนะครับ ประมาณสัก 1/4 กระบวย แล้วก็ซีอิ๊วดำนะ ซีอิ๊วดำก็ประมาณสัก 1/4 เหมือนกันนะครับ 1/4 กระบวยเนาะ ประมาณ 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณขนาดนี้แหละนะครับ กะกะเอาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรไม่ตายตัวเนาะ เชฟเขาบอกว่าก็ปรุงให้อร่อยก็พอนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แล้วก็เทใส่ลงในหม้อน้ำซุปได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับ นี่ เดี๋ยว นี่นะครับ เราก็ใส่ตีนไก่ที่เราทอดไว้แล้วนะครับ ลงเคี่ยวนะ อันนี้คือเทคนิคพิเศษนะครับ หรือว่าเคล็ดลับนั่นเองนะครับ สำหรับการทำให้ตีนไก่เราฟูแล้วก็อร่อยนะ ก็คือเราไปทอดก่อน แล้วค่อยเอามาตุ๋นนะครับ แบบนี้เลยนะ อันนี้ประมาณ 5 กิโลนะครับ ตีนไก่ 5 กิโลเนาะ หลังจากนั้นเราจะเคี่ยวประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับ หรือจนเปื่อยเลยเนาะ นะ เชฟเขาบอกว่าเคี่ยวประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง หรือจนเปื่อยเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ว่าตีนไก่ที่เป็นสูตรของเชฟพี่พรเขาทำนะครับ จะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ แล้วเรามาชิมกันนะครับ ว่าจะอร่อยนะ แล้วก็รสชาติถึงใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ ตีนไก่ที่เราตุ๋นแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่านะครับ ให้ท่วมตีนไก่นะครับ เราก็ตุ๋นแล้วก็ปิดฝาไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ เราดูสีนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้นะครับ เราก็สามารถเติมซีอิ๊วดำเพิ่มได้นะครับ อันนี้เราจะเติมซีอิ๊วดำอีกนิดนึงนะครับ เบ็ดเสร็จน่าซีอิ๊วดำได้ประมาณสักครึ่งกระบวยนะครับ โอ้โห อันนี้กลิ่นเรานะครับ ทะลุจอเลยนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ ชิมเอานะครับ ถ้าชอบรสชาติหวานก็เติมนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ลดปริมาณลง อันนี้มันไม่ใช่สูตรตายตัวนะครับ ว่าเราจะเติมน้ำตาลทรายอีกสัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ การใช้น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บปนกันนะครับ รสชาติมันก็จะได้ความอร่อยนะครับ แล้วก็ความหอมเนาะ ทั้งสองอย่าง รสชาติของน้ำตาลปี๊บจะกลมกล่อมนะครับ ส่วนน้ำตาลทรายก็จะออกแหลมๆ นิดๆ นึงนะ เติมเกลืออีกนิดนึง อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการปรุงนะครับ แล้วก็ตุ๋นไปอีกเรื่อยๆ นะครับ นะครับ เราก็จะใส่พริกลงไปนะ อันนี้พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการตุ๋นตีนไก่นะครับ หรือว่าเล็บมือนางนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ